ชาติไทยยืนยงคงความเป็นเอกราชอยู่ได้จนตราบเท่าทุกวันนี้ก็ด้วยความกล้าหาญของบรรพบุรุษผู้พร้อมที่จะสละชีวิตและเลือดเนื้อเป็นชาติพลีจับอาวุธเข้าต่อต้านศัตรูผู้รุกรานอย่างห้าวหาญองอาจ ในการรบทัพจับศึกชายชาติทหารย่อมนิยมมีเครื่องรางของขลังไว้ประจำตน อย่างน้อยก็เพื่อเป็นกำลังใจเป็นสวัสดิมงคลแก่ตนเอง สำหรับพุทธศาสนิกชนทั้งหลายก็มักมีพระเครื่องประจำไว้เป็นมิ่งขวัญแก่ตนทุกครั้งที่จับดาบและศาสตราวุธเข้าป้องกันชาติบ้านเมือง พระเครื่องจะมีความศักดิ์สิทธิ์เพียงไรนั้นเชื่อกันว่าย่อมแล้วแต่ว่าพระเครื่องนั้นได้สร้างขึ้นอย่างถูกต้องตามตำรับขนบประเพณีโบราณครบถ้วนเพียงใด และได้ใช้ไปในทางดีมีประโยชน์เพียงใด ในบรรดาพระเครื่องซึ่งประชาชนเชื่อถือศรัทธากันว่าศักดิ์สิทธิ์นักนั้นก็มีพระเครื่องซึ่งสร้างในสุภมงคลดิถีฉลอง 25 พุทธศตวรรษรวมอยู่ด้วย การสร้างพระเครื่องตามแบบฉบับตำรับประเพณีโบราณต้องมีเกจิอาจารย์ประกอบพิธีปลุกเสกลงเลขยันต์เพื่อให้ขลังเกิดความศักดิ์สิทธิ์โดยครบถ้วน การสร้างพระเครื่องฉลอง 25 พุทธศตวรรษได้กระทำเป็นพิธีใหญ่ยังไม่เคยปรากฏมีมาแต่กาลก่อน ในการพิธีซึ่งมีขึ้นที่วัดสุทัศน์เทพวรารามระหว่างวันที่ 9 ถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2500 นั้น พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชองค์อัครศาสนูปถัมภกเสด็จพระราชดำเนินไปทรงประกอบพิธีเททองและพิมพ์พระเครื่อง เมื่อเสด็จเข้าสู่สถานที่พิธีหน้าพระอุโบสถแล้วพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเททองหล่อพระพุทธรูปทองคำแล้วทรงพิมพ์พระเครื่องฉลอง 25 พุทธศตวรรษเป็นปฐมฤกษ์ ระหว่างนั้นโหนลั่นคองชัยเจ้าพนักงานประโคมสังแตรและดุริยางค์ สมเด็จพระราชาคณะและพระราชาคณะ 25 รูปเจริญชัยมงคลคาถาพระมหาราชครูศรีวิสุทธิคุณหลั่งน้ำสัง เมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินกลับแล้วพระสงฆ์ 25 รูปเจริญพระพุทธมนต์ต่อไป แล้วพระคณาจารย์ผู้ทรงคุณซึ่งทางราชการได้คัดเลือกนิมนต์มาจากทั่วราชอาณาจักร108 รูปเข้าในพิธีมณฑลนั่งปรกปลุกเสกสรรพสิ่งของบรรจุพุทธาคมต่อไปตลอดคืน พระเครื่องซึ่งสร้างในโอกาสฉลอง 25 พุทธศตวรรษมีอยู่ 3 แบบคือพระเนื้อชินอันประกอบด้วยโลหะพุทธาคมซึ่งพระอารามต่างๆทั่วราชอาณาจักรได้ลงเลขยันคาถาส่งมาให้ ผสมกับเศษชนวนหล่อพระในพิธีอื่นๆแบบหนึ่ง พระเครื่องทองคำซึ่งมีแบบลักษณะขนาดและพิธีสร้างเช่นเดียวกับพระเนื้อชินแต่ทำด้วยทองคำหนักองค์ละประมาณ6 สลึงอีกแบบหนึ่ง ส่วนอีกแบบหนึ่งเป็นพระผงผสมด้วยเกสรดอกไม้108อย่าง ผสมกับดินหน้าพระอุโบสถจากพระอารามต่างๆทั่วราชอาณาจักร และผงพุทธาคมซึ่งบรรดาพระอาจารย์มอบให้มา รวมทั้งพระผงต่างๆของโบราณ และของพระอาจารย์ต่างๆที่ได้สร้างไว้แต่โบราณกาลด้วย ระหว่างพิธีสร้างพระเครื่องที่วัดสุทัศน์เมื่อปี 2500 ได้มีปรากฏการณ์อันน่าอัศจรรย์บังเกิดขึ้นหลายประการ เป็นการแสดงถึงความศักดิ์สิทธิ์ของพระเครื่องฉลอง 25 พุทธศตวรรษ ดังเช่นเมื่อตอนใกล้พลบค่ำวันที่ 10 กุมภาพันธ์ ขณะที่กำลังประกอบพิธีหล่อแผ่นโลหะ ซึ่งบรรดาพระคณาจารย์มอบให้มาใช้ผสมหล่อพระเครื่องอยู่นั้น ได้ปรากฏเหตุอัศจรรย์ขึ้น คือมีตะกรุดเงินกับแผ่นเงินลงยันหลายชิ้น หาละลายไปด้วยความร้อนเช่นที่ควรจะเป็นไม่ แม้ช่างจะได้สุมไฟอยู่เป็นเวลานานกว่า 3 ชั่วโมง นอกจากนั้นในตอนใกล้เที่ยงวันรุ่งขึ้น ได้มีฝนตกลงมาอย่างหนักเป็นที่น่าอัศจรรย์ บรรดาผู้ไปร่วมในพิธี พากันถือว่าเป็นสุภนิมิตมงคลอย่างยิ่ง พระเครื่องฉลอง 25 พุทธศตวรรษ จึงเป็นที่สักการะอย่างสูงของพุทธศาสนิกชนทั้งปวง ซึ่งท่านควรจะมีไว้ประจำตัว เพื่อเป็นมิ่งขวัญ เป็นสวัสดิมงคล ปลอดพ้นจากสรรพภัยพิบัติทั้งปวง พระเครื่องฉลอง 25 พุทธศตวรรษ ทั้งชนิดชินและผงและพระเครื่องทองคำ จะเช่าได้ที่สำนักงานให้เช่าพระเครื่อง กรมมหาดไทย กระทรวงมหาดไทย รายได้จากการให้เช่าพระเครื่องฉลอง 25 พุทธศตวรรษ ทางราชการจะนำไปสมทบทุนในการจัดสร้างพุทธมณฑลที่ค้างอยู่ตามโครงการเดิม นับเป็นการกุศลอย่างยิ่ง เพราะเท่ากับท่านได้มีส่วนช่วยจรรโลงพระบวรพุทธศาสนาให้สถิตสถาพรยั่งยืนตลอดไป